อาบน้ำ ไปจะนอนแล้ว ทาครีม ทาเซรั่ม สระผม อดอาหารมื้อเย็น เลยกินผลไม้ องุ่น ล้างหลายน้ำมาก อืม ใกล้จะไปตรวจเบาหวานแล้วก็เลยไม่อยากกินมื้อเย็น หิว อันนี้ล้างอย่างดีแล้วนะคะ อันนี้ยัง น้ำที่ห้าแล้วมั้ง อืม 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 อืมอืมอืม อืม มืดละ ที่ใส่หมวกเพราะผมมันเป็นอย่างนี้ อันนี้เพิ่งสระ ชี้เดเลย วันนี้ไม่หนาวแล้ว อืม พอละ เดี๋ยววันที่สี่ก็ไปตรวจเบาหวาน <laughs> โอ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นเบาหวาน อันนี้ก็หยุดกินก่อน หยุดกินก่อนค่ะ อันนี้ขนม ขนมที่กินกับกาแฟ พาย กินหน่อยนึง ให้คุณลุงกินต่อ หมูเด้ง ตุ๊กตาแม่จ๋าน่ารักไหมคะ น่ารักไหม หนูน่ารักตัวนี้หนูก็น่ารักไหมคะ เดี๋ยวก่อน อย่าบอกเด้อว่าแก่แล้วยังเล่นตุ๊กตาอยู่ เล่นค่ะ ไม่ได้เล่นคือเอามาเป็นเพื่อน ตัวนี้น่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะ เหงา ลูกโตหมดแล้ว ลูกก็ไอ้นี่ละ เนี่ยผมแม่จ๋ากระดกแม่จ๋าก็เลยแบบ ปิด อันนี้จะนอนแล้วนะคะ มันหิวอ่ะ มันไม่ได้กินมื้อเย็นเนาะ มันหิวอ่ะ ทุกคน แล้วเราก็ คือคลิปอาจจะมีลงบ้างห่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน <sighs> ทาเซรั่ม เดี๋ยวเอาเซรั่มให้ดู ทาเซรั่มตัวนี้ค่ะ แล้วก็ อุ๊ยแม่หกเจ็ดแปด อุ๊ย แล้วก็ทาครีมตัวนี้ค่ะ ไม่จับเป็นฝ้าใช่ไหมทุกคน โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หน้าเราเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ หน้าคนวัยนี้อะเนาะ ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ กันคิ้ว คิ้วรกเกิน กันเอาไว้เขียนต่อ กันคิ้วแบบมองไม่เห็นนะ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้เอาออก คือไม่อยากให้มันหนาแล้วบางทีทาแป้งอะไรไปเกาะไปเกาะอย่างงี้ใช่ไหม มันก็เป็นสิว แม่จ๋าก็เลยกัน เดี๋ยวค่อยเอาไว้ใหม่ โอเคค่ะเพื่อนๆแม่จ๋าขอบคุณเพื่อนๆที่มาทักทายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แบบง่ายๆค่ะ